มาแล้วนะครับกับรายการ Racing Lover Channel นะครับหารถซิ่งรถดีรถมันรถเจ๋งๆที่มีเอกลักษณ์ให้กับคุณผู้ชมดูอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อู่แสงไทยนะจะพาไปดู Skyline หลายๆ คันเลยครับวันนี้ตั้งใจจะมาถ่าย อาร์ สามสี่ V Spec Tuner นะครับกับ อาร์ สามสี่ Stay Gear แต่ว่ารถค่อนข้างเยอะเลยวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะมาถ่ายเจาะรีวิวได้นะครับก็วันนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศในการดูแลซ่อมแซมบำรุงรักษา อาร์ สามสี่ และรถหลายๆ คันที่คุณชอบกับที่อู่แสงไทยพร้อมไหมยังพร้อมไหมยังพร้อมแล้วครับไปแล้วครับตามมาครับ อ่านะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ จะพามาที่อู่แสงไทยนะครับจะพามาดูรถหลายๆคันเลยอ่ะสวัสดีเบนซ์สวัสดีคุณผู้ชมคัรับ
สวัสดีคร บ ครับ
วันนี้ได้มามีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนที่อู่แสงไทยอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ ฮะ
วันนี้มีอะไรพิเศษอยากจะบอกหน่อย
ก็วันนี้จริงๆจะมีคันนี้ที่เป็นไฮไลท์
อืม
ก็เดี๋ยวค่อยไป
ไฮไลท์คือคันนี้ใช่ไหม
ไปนัดกับเจ้าของรถตามเก็บกัน
เออก็คือมีอาร์
นะครับ
สามสี่ ตัวนี้เป็น จี ดีที
ใช่
วันนี้เขามาทำอะไร
จี ทีที คันนี้วันนี้มาจูนเก็บงานอะไรนิดๆหน่อยๆ
เออคันนี้กี่ม้าเนี่ย
อ่า คันนี้ตอนแรกอะเมื่อก่อน แปดร้อย กว่าแล้วลดลงมาเหลืออยู่
แปดร้อยม้าเลยเหรอ
หกร้อย กว่า
อืมเครื่อง
เพื่อเอาสนุกขับง่าย
เครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก ใช่ไหม
ใช่ครับหา
เออ detail ดีรายละเอียดดีมากเลย
หา
นะครับและวันนี้ ถามก่อนว่าวันนี้ทำอะไรมั่งทำไมรถถึงได้เยอะขนาดนี้ตั้งใจจะมาเก็บรายละเอียด V-Spec เนอร์คันนี้เลยนะเนี่ยแต่ไม่สามารถทำได้เนี่ยคุณผู้ชมลองดูเนี่ยครับแม่งเต็มไปหมดเลยเนี่ยเยอะมาก
<chuckles> หา อืม พอดีอยู่ๆลูกค้านัดมาอะอย่างคันนี้อยู่ๆก็มาจอดทิ้งให้เก็บงานเพิ่ม
อืม
สองคันนู้นก็เตรียมรอจูนคันหนึ่งเตรียมยกออกอ่า
น่ะไซเฟโล ไซเฟโลคู่นั้นใช่ไหมเออแม่งเยอะมากเลย
ใช่ครับฮะ ใช่
แล้วข้างในเนี่ยมีมี ทีเด็ดอยู่คือนั่นคือเซฟิโลใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ คันนู้นเป็นเอสามหนึ่ง
เซฟิโลแปลง เอสามหนึ่งแปลง
ดัดแปลงสภาพ
เออนะครับเดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียดให้ดูอีกทีนะครับว่าคันนี้
แจ้งไปเลยนะดัดแปลงไม่ได้แล้วนะ ไม่ต้องทักมากันนะ
เอาใหม่ทียังไง
ฮะดัดแปลงสภาพตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ทำไมถึงไม่ได้
ขนส่งปิด
ปิดแล้วใช่ไหมแสดงว่าคันนี้ทำก่อนแจ้งก่อนที่จะเขาจะปิด
ใช่ ก่อนใช่ครับ อ่าก่อนปิดช่วงประมาณเดือนธันวาสิ้นปี
อืม
อ่าที่เขาให้แจ้ง
นี่คือ เอ สามหนึ่ง ใช่ไหม
เอ สามหนึ่ง ครับ
ทำไมหน้าตาเหมือน อาร์ สามสี่ เลยวะ
จริงๆมันมีวิธีการดัดแปลงสภาพแล้วให้มันถูกต้องด้วย
อืม อืม
ต้องใช้คำว่าให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
มีโอกาสเราต้องมานั่งเจาะกันอีกทีว่าคันนี้ทำอะไรบ้างเอาให้แบบละเอียดเอาแบบลึกซึ้งเลยดีกว่าเอาไหม
ได้ ได้ <laughs> ได้ครับ
เออวันนี้แบบว่า Skyline นั่นเลยเนาะ
อ่า
ดูจากข้างในนู้นก็จะเป็น อาร์ สามสาม ใช่ไหม
ใช่ครับสาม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 ตัวสี่ปี
อ่ะ ไอ้สามสามคันนี้สี่สิบปีสี่สิบปีนี่มันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
ใช่ครับ มันจะผลิตแค่จำนวนน้อยนะครับ
เออ
แล้วก็ผลิตตอนครบรอบ สี่สิบ ปีของนิสสันเขา
เออ มีคันเดียวในประเทศด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
จริงดิ
ใช่ครับคันนี้
แล้วทั่วโลกตอนนี้มีกี่คัน
ถ้าเป็นสีดำตัวนี้จำไม่ผิดประมาณ ยี่สิบ กว่าคัน
ยี่สิบกว่าคัน
ใช่
ในโลกหนึ่งในยี่สิบแม่งอยู่ตรงนี้โอ้โหแม่งแน่นอนมาก
ใช่ครับ อ่า ใช่
เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียด detail นะ
ได้ครับ
วันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะครับคุณผู้ชมผมก็จะพาไปดูเนี่ยคันนี้ก็เป็น
คร่าวๆอ่า
อาร์ สามสาม เหมือนกัน
คันนี้ อาร์ สามสาม
เออ
อ่าคันนี้เตรียมเจ้าของ Cefiro ตรงนู้น
เออ
จะย้ายเครื่องเจ้าของคันเดียวกันคนเดียวกันใช่
สลับกัน เอาไม่เอาเครื่องคันนี้ไปใส่เซฟิโล
จากยี่สิบหกใช่ จากยี่สิบห้าไปใส่
แล้วเอา
Cefiro
เอาเครื่องเซฟิโลคันนั้นมาใส่คันนี้โอ้โหแม่งไม่ธรรมดาเลยว่ะ
ใช่ หา
ทำไมมีแต่ Skyline วะที่เนี่ยมันเป็นยังไงวะมัน
<laughs> มีมี Supra ก็มี
เอามี Supra มีอาพาไปดู Supra ดิอ่าเซเว่นอยู่ข้างใน
เซเว่นก็มี อ่า
นี่เซเว่นอยู่นี่นะครับ
อ่า
เอฟ ดี สาม เอส ใช่ไหม
ใช่ครับ
แม่มันสปอร์ตเยอะจังเลย
คันนี้เดี๋ยวคุยกับเจ้าของรถให้
อืม
นะครับ คันนี้โอเคเดิมเนี้ยบ
ว่าจะรีวิวตอนไหนอะไรยังไงใช่ไหม
อ่าใช่ คันนี้จะมีพิเศษ
อ่า
ไม่ใช่ เจ แซด เอ แปดสิบ
อ้าวแล้วเป็นอะไรอ่ะ
อ่า ลองลองดูเลขตัวถัง
อ่าอ่าอ่า
ลองดูเพจ
อ่านี่มันนี่ดูคร่าวๆก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาแกะกันอีกทีอ้าวทำไมเป็น
อ่า
เจ ที วัน อ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อ่า เป็นสเปค ยู เค
อ๋อเป็น Supra Spec ยู เค
ยู เค จะไม่ใช่ เจ แซด เอ เหมือนกับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช้ เจ แซด เอ แปดศูนย์
แปดสิบ
หน้าตาไม่เป็นแบบนี้เลยแต่หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างเลย
ใช่ มีรายละเอียดจุกจิกครับที่ไม่เหมือนกันไฟท้ายรายละเอียดเครื่องรายละเอียดอะไรนิดๆหน่อยๆอ่า
แต่ว่า อ่า เอาไว้เสร็จแล้วโทรมาบอกผมแล้วเดี๋ยวผมมาเก็บรายละเอียดให้นะเบนนะวันนี้มีทีเด็ดเว้ยคุณผู้ชมเนี่ยน้องเขากำลังเนี่ยคันนี้กำลังจูนอยู่เลย
<laughs> อ่า อืม
นะครับคันนี้รถสเปคจากแปดร้อยม้านะครับจะเหลือตอนนี้เหลือประมาณหกร้อยม้า
หกร้อยกว่า
เอาแค่พอประมาณใช้งานเจ้าของรถอยู่นี่ครับสวัสดีคร
คัรับ
บ เดี๋ยวได้มีโอกาสเดี๋ยวไปที่บ้านนะ
ได้ครับพี่
แล้วได้ไปรีวิวกันได้ไปสนุกสนานกับ Racing Lover Channel นะครับวันนี้มาทำอะไรครับบอกหน่อยนิดนึงคร่าว
ก็มาจูนจูนเก็บครับพวกหัวเทียนพวกรายละเอียด
ๆมัน มันเป็นอะไรทำไมถึงจูนเก็บ
ก็ ความรู้สึกมันผิดปกตินิดๆใช่มันสะดุดนิดๆครับ
มันไม่สนุกอะมันสะดุดหรือยังไง
ก็เลยมาหาพี่เบนซ์ให้เขาแก้ให้
อ๋อ ใครเป็น tuner ครับ
อ่าทางนู่นครับต้องถามพี่เบนซ์เลยฮะนู่นฮะ
เบนซ์ใครเป็น tuner คันนี้
เนี่ยครับ
อ๋อพี่คนนี้ tuner ใช่ไหมอ่า
ใช่
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้เขาจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปเก็บรายละเอียดอีกทีนะ นะครับตอนนี้ก็กำลังลุมๆกันอยู่ตอนนี้เตรียมจูนครับ
ทำไมอ่ะ
ตั้งใจไว้กี่ม้าครับ
กลัวพลอยไม่ดี
ให้ประมาณห้าร้อยห้าร้อยเดิมๆใช่ฮะใช้งานอย่างเดียว
เอาใช้งานใช่ไหม เอาแบบสนุกสนานเดิมทีมันแปดเก้าร้อยป่ะ
แปดร้อยใช่แปดแปดร้อยกว่า
แล้ว บอก feeling หน่อยได้การขับรถแปดร้อยม้าเป็นแบบประมาณไหน
มันค่อนข้างดิบครับ
ดิบใช่ไหมกระชาก
แล้วก็อ่ามันขับมันขับยากมากคือเราไม่ใช่คนสายคือผมขับเกียร์ออโต้มาก่อนพอมาเจอแบบเนี้ยมันก็ต้องปรับตัวแต่มันอ่ามันหนักหนักไปแต่
อืม ทนไม่ไหวเหมือนกันมันแรงไป มันใช้งานไม่ได้
สถานที่ที่เราอยู่ก็คือรถมันติด
พุทธยาน
เออ
คลัตช์มันแข็งมันขับไม่ไหวปวดขา
ฝาครอบวาล์ว
เอาไม่ไหวเอาแบบอย่างนี้ห้าร้อยกำลังดีใช่ไหมเออ
อันนี้เบาลงเยอะ ใช่ฮะ
เอาละครับพี่เล็กด้วยนะครับมีพี่เล็กสวัสดีครับพี่ครับ
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับฮะ
Racing Lover Channel มากราบพี่ก่อนนะครับเออ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับพี่เล็ก
วันนี้มาช้อปปิ้งนิดนึงฮะ
ช้อปปิ้งที่อู่แสงไทย
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ไม่ใช่เหรอพี่
ขอของที่มันต้องใช้นะฮะ
ของมาต้องใช้
ฮะฮะ
<laughs> ก็เลยก็เลยมาเอี่ยวอันนิดนึงเออนะครับวันนี้ก็
ฮะ ฮะเขาผลิตภัณฑ์เขาเก็ตดี้ครับ
เรดี้ใช่ไหม
ก็ต้องมาเอาที่นี่ฮะ
ก็เลยมาที่นี่ด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับวันนี้พี่เล็กก็มาเยี่ยมอู่แสงไทยนะครับก็มา
ครับ สังเกตได้ว่าจะมีเซเว่นจอดอยู่ซุกซุกอยู่ข้างในครับ
อ่านะครับ สีขาวครับ เอฟ ดี สาม เอส ใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดถึงเซเว่นก็ต้องคิดถึงพี่เล็กเลยนะครับแน่นอนพี่เล็กใจกล้าครับผม
ฮะ ครับผม
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับฝากด้วยครับครับ
ฝากด้วยครับสวัสดีครับ
เบนซ์เราถามนิดนึงเด
ฮะ
อันนี้มันเครื่องเครื่องอะไรอะเครื่อง อาร์ วัน เหรอ
จริงๆแล้วเครื่องตัวเนี้ย ไอเพจเนี้ย
เออ
แค่เอามาแปะกันอ่าไม่ใช่อาร์
อ๋อคือมาแปะเฉย
วัน
เดี๋ยวนะเพจ
ฮะ
อาร์ วัน มาแปะเนี่ยคือแสดงว่ามันมีสเปคเครื่องของ อาร์ วัน อยู่
ใช่ครับถ้า Nismo แท้จะมี อาร์ วัน มันจะเป็นตัวพิเศษ
เออ
อ่าเอาเอาภาพง่ายๆคือเป็นตัวพิเศษที่
อืม
Nismo อ่าเราเอารถเข้าไป custom ที่ Nismo แค่นั้นเอง
ก็มาประมาณว่าอ่า Nismo ซื้อรถเดิมๆรถจากที่รถเก่าอะนะเอาไปทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่อ่า
แล้วเครื่องตัวนี้มันกี่แรงม้าจากเดิมเนี่ย
ถ้าเป็น อาร์ วัน แท้ๆนะครับก็จะตกอยู่ประมาณสี่ร้อย
อืม สี่ร้อยม้า
ใช่ครับ
อันนี้คือเดิมๆจาก Nismo ออกมาเลย
ใช่ครับ
สวยเนาะ
Nismo เขาจะไม่ค่อยได้ทำมาเยอะ
เอาแบบพอใช้งานได้ใช่ไหมเออ
ต้องเขาเป็นคอนเซปต์ประมาณรถบ้านใช้งานมากกว่า
อืมเนี่ยนะครับเป็นเครื่อง
อ่า
อาร์ วัน ถ้าเป็นเครื่องแท้ฝาจะหน้าตาประมาณนี้แล้วนะแต่เครื่องเครื่องนี้ประมาณมีกี่ตัวรู้ไหม
อ่า โอ้ อาร์ วัน ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
มันเป็นรถที่เหมือนกับ custom แล้วก็รู้สึกว่าช่วงหลัง Nismo จะเปิดให้สมมุติคุณมีรถที่ญี่ปุ่นคุณสามารถเอารถเข้าไปแล้วให้เขาทำได้
อืม ลูกค้าเดินเข้าไปเลยบอกว่า
อ่าใช่
Nismo ว่าอยากจะทำปุ๊บ
ใช่
ก็ Nismo ก็เหมือนเหมือนเหมือนร้านอย่างเงี้ยแหละ
อ่าใช่ครับอ่าแต่ตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าคอนเซปต์มันไปถึง
ก็ทำให้นะครับออกมาหน้าตาเป็นอาร์วัน
อาร์ วัน เอส วัน หรือว่าอะไรยังไงละ
โหแม่งเยอะมากอ่ะบอกเลยว่าเครื่องแม่งรหัสตัวถังนู่นนี่นั่น
ใช่ อืม
detail รายละเอียดของอาพวก Skyline เนี่ยแม่งโคตรเยอะเลยนะครับถ้าไปศึกษากันจริงๆแม่งไม่ธรรมดาแน่นอนคันนี้ก็สวยนะ อาร์ สามสาม ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ อาร์ สามสาม
เออ สวยมากโอเคครับเอานะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็พามาดูรถ Skyline ที่อู่แสงไทยเฉยตั้งใจนะครับจะมาเก็บแต่ว่าวันนี้ก็มีปัญหามีอุบัติเหตุนิดนึงก็ไม่สามารถที่จะ เอ่อรีวิวเจาะเหมือนเดิมได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาหาโอกาสทำให้แน่นอนนะครับ ติดค้างไว้ก่อนเนาะ ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้กับ Racing Lover Channel ผมจะหารถซิ่งรถดีรถเจ๋งรถมันรถที่มีเอกลักษณ์ให้คุณผู้ชมดูตลอดเวลา ไม่มีอะไรอีกแล้วก็พบกับรายการ Racing Lover Channel กันอีกครั้ง ไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ